มีใครที่ยังไม่ดู Skibidi Multiverse 15 บ้างครับ ใครที่ไม่ดูนะฮะ ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าในตอนที่ 15 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มี Easter egg อะไรบ้างที่เพื่อนๆควรรู้นะครับ และท้ายคลิปนะครับเราจะมีการสันนิษฐานพูดคุยกันนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกัน ที่เปิดมานะครับตัวละครของเรายังอยู่ท่ามกลางสนามรบที่มี Skibidi เต็มไปหมดพร้อมกับเพื่อนของเราข้างๆฮะ สวัสดีเพื่อน และใช่ฮะเมื่อเพื่อนของเรายืนข้างเพื่อนเราต้องตายตลอดเมื่อเราจะโชคร้ายขนาดนั้นต่อมานะครับเราจะได้เห็น Skibidi ตำรวจนะครับตายด้วย Skibidi Toilet และ Skibidi จานดาวเทียมและหลังจากที่ตัวละครของเราได้ทำการมอง Skibidi และหันหลังไปข้างหลังพบกับ Skibidi 3ตัวที่เดินมาฮะโดยที่ Skibidi ตรงกลางเนี่ยมีแทงน้ำข้างหลังด้วยและเราจะได้เห็น Cameraman พยายามปีนขึ้นมาอย่างยากลำบากแต่ไม่ทันที่พวก Skibidi ได้โจมตีเราฮะที่ Drillman ในชุดเกราะสีเงินก็ออกมาปกป้องเราซะก่อนและดูจากท่าทางนะครับเหมือนเขาจะบอกว่าให้เรารีบไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นตัวละครของเราได้เดินไปที่ศพของ Cameraman ที่นอนอยู่แล้วก็หยิบไม้ขึ้นมาโดยที่ในฉากนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตถังข้างหลังฮะคือถังอะไรผมไม่ทาย ใช่ครับมันคือถังระเบิดและเมื่อคุณเห็นถังระเบิดต้องทำยังไง ชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเห็นถังระเบิดไม่มีใครไม่ปาฮะแต่ไม่ทันจะได้โล่งใจครับอยู่ดี Skibidi Toilet เนี่ยก็ทำการยกรถและขึ้นมาและพยายามที่จะเดินเข้ามาทำร้ายเราครับแต่เขาก็หมดแรงซะก่อนเวลาไม่เห็นอย่างนั้นนะครับก็ได้ทำการลุกขึ้นมาแล้ววิ่งไปข้างหน้าทันทีที่ตัวละครของเรานะครับจะเห็น Skibidi เนี่ยแล้วก็ทำการกดชักโครกและหันไปทางขวาก็จะเจออีกตัวหนึ่งแล้วก็ทำการปาใส่แล้วก็เดินเข้าไปกดชักโครกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไอ้บ้านึกว่าตายไปแล้วมาจากไหนเนี่ย
ในขณะที่เราคิดว่า Skibidi ตัวนี้นะครับมันถูกกำจัดไปแล้วก็โผล่มาข้างหลังเราแล้วก็จับเราใส่รถบัสแล้วก็ดันเราตกสะพานฮะ ในขณะที่เรากำลังล่วงลงไปนะครับเราก็ได้ทำการปีนเบาะขึ้นมาฮะปีนเบาะขึ้นมาแล้วก็โดดปึ๊บเกาะสะพานเอาไว้ได้ทันในฉากนี้นะครับเราได้เห็น Cameraman ถือกระเป๋าพยาบาลแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในนะครับเราไม่รอช้าหลังจากที่ทรงตัวอยู่แล้วก็ทำการวิ่งไปหาคุณ Clockman ทันทีเจ้าดิว Skibidi Toilet ก็ได้ทำการขึ้นมาท่ามกลางเหล่าพันธมิตรของเราซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใจนายได้มากใช่ครับเหล่าพันธมิตรของเราคงไม่ปล่อยให้ Skibidi ตัวนี้นะครับอยู่ได้อย่างลอยนวลหรอฮะเมื่อเหล่าพันธมิตรเห็นก็ได้โดดลงมากำจัดทันทีและเราจะได้เห็นนะฮะคนที่ยิงตะปูใส่ Skibidi เนี่ยก็คือคุณ Drillman ของเรานั่นเองไม่นานนะคะ Skibidi ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าก็ได้ทำการบุกโจมตีทันทีเข้ามาคุกวงในครับทำการโจมตีเราแต่ว่าถูกสกัดกั้นโดยหัวของคุณ TV Woman นั่นเองและหัวนั้นก็ได้ทำการกลับร่างครับและเมื่อเราหันไปนะครับ Easter แรกที่เราได้เห็นก็คือคุณไอโซ Toilet ที่ยืนหน้าลอยอยู่ตรงนั้นนะฮะเราหันมาทางขวาครับเราได้พบกับ Cameraman ที่มีเสื้อขาวถุงมือแดงและที่กำลังส่องลาดเลาให้เหล่าพันธมิตรอยู่โดยที่ชายคนนี้ก็คือยูทูบเบอร์ชื่อ Elite Cameraman นั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการวิ่งผ่านทุกคนไปครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า Cameraman ตัวนี้เนี่ยเขาเดินกระเพกมาตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วฮะและหลังจากนั้นตัวละครของเราก็เดินเข้ามาแล้วก็ทำการหยิบ iPad ออกมาโดยที่ข้อความได้เขียนว่า Cameraman และ Titan Speakerman กำลังอัปเกรด Clockman และ Titan Drillman ได้พร้อมใช้งานกำลังซ่อมแซมนะครับ Titan TV Man กำลังติดภารกิจลับจากนั้นตัวละครของเราได้ทำการยื่นให้คุณ Clockman และเมื่อคุณ Clockman รับไปยังไม่ทันจะได้ดูเลยด้วยซ้ำเกิดอุบัติการเวลาผมก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเหมือนกันท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงอร่ามพร้อมกับมีรูปนาฬิกาเต็มไปหมดและในขณะนั้นเองตัวละครของเราได้ทำการมองที่เหล่า Skibidi ทั้งหลายและจอก็เริ่มสั่นหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีแสงวูบวาบเข้ามาทำให้กล้องของเรานั้นสั่นไปอย่างมาก แล้วก็ได้ปรากฏตัวละครที่ไม่มีแม้แต่ชื่อเสียงเรียงนามว่าเขาคือใครกันแน่แต่ในใต้คลิปของคุณ DOM Studio ก็ได้เขียนไว้ว่า Where did he come from ซึ่งแปลว่าเขามาจากที่ไหนและจากข้อสันนิษฐานของผมผมว่าตัวละครตัวนี้ความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองจากการที่เขาทำการขู่ Skibidi ข้างล่างและเราจะได้เห็นชายในห้องคลับกดตัวขึ้นซึ่งดูจากการแต่งกายชุดเกราะและหัวผมก็สันนิษฐานว่าเขาน่าจะต้องมาจากอนาคตอย่างแน่นอนเขาให้ทำการโชว์พลังที่เหมือนกับที่ Titan Cameraman เคยทำไว้ครั้งหนึ่งเพื่อนๆจะไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับ
จึ๊บจึ๊บไปก่อนนะบาย
ดูจากสายฟ้าสีเหลืองและพลังก็มีความใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวและหลังจากที่เจ้าตัวนี้ได้ทำการใช้พลังเสร็จก็ได้ทำการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงผลของการหยุดเวลาที่ทำให้พวก Skibidi นั้นไม่สามารถขยับตัวได้หลังจากนั้นไม่นานพี่ไลท์คอกแมนได้เดินออกมาข้างๆและคุณคอกแมนและคุณดิวแมนก็ทำการหันไปมองเหมือนจะมีความสงสัยว่าทำไมหน้าตาคล้ายกันจังเป็นอันจบตอนที่15และสำหรับข้อสันนิษฐานของผมว่าในจักรวาลของ DOM Studio นั้นในอนาคตจะมีการเล่นเกี่ยวกับเส้นของเวลาเกิดได้จากการที่มีบุคคลปริศนาที่โผล่ออกมาในตอนล่าสุดซึ่งมีความคล้ายกับคุณลาร์คอกแมนเป็นอย่างมากและเพื่อนๆล่ะคิดว่ายังไงว่าตัวละครนี้ใช่ลาร์คอกแมนที่มาจากอนาคตหรือไม่อย่าลืมพิมพ์บอกเราไว้ใต้คอมเมนต์ขอบคุณที่ดูจนจบบ๊ายบาย